สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA ค่ะ คลิปนี้เพื่อนๆจะได้รับชมเกี่ยวกับการอัปเดตบริเวณรอบๆตัวบ้านด้านนอกนะคะ เมื่อก่อนหน้านั้นที่คุณลุงยังมีชีวิตอยู่คุณลุงจะดูแลรักษาบ้านเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วปัจจุบันเป็นอย่างไร เชิญเพื่อนๆติดตามรับชมค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าของบ้านนะคะ ด้านหน้าของบ้านนั้นจะมีระเบียงข้างหน้า ซึ่งจะมีความน่ารักมากทีเดียวนะคะ และต่อมาก็จะเป็นระเบียงด้านข้างที่ใช้ไม้สนทำนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานทีเดียวค่ะ จากนั้นเพื่อนๆจะได้รับชมเกี่ยวกับผนังที่เป็นราดำแบบนี้นะคะ ทุกฤดู ซัมเมอร์หรือฤดูร้อนก็จะทำการล้างนะคะ ก็จะมีhandyman มาล้างให้นะคะ ส่วนด้านข้างก็จะมีความสวยงามด้วยระเบียงอีกอันหนึ่งนะคะ นี่เป็นโรงเก็บรถ โรงเก็บรถของคุณลุงนั้นจะกว้างมากนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็น storage หรือห้องเก็บของบ้านเรานั่นเองนะคะ คุณลุงก็จะมีสองห้องเป็นแบบนี้